สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกันในวันที่ 25 สิงหาคม 2564 ก็มี เหรียญเกจิอาจารย์มาแนะนำมา ศึกษา เพื่อ ความรู้ความผ่อนคลาย ไปด้วยกัน ในสภาวะที่ โรคโควิดมันก็ ระบาด อย่างหนักอยู่เหมือนเดิม เพื่อนๆก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ถ้ามีผิดปกติในร่างกายยังไงก็ ผมแนะนำให้กินน้ำร้อนก่อนนะครับ อย่าลืมกินน้ำร้อนอย่างเดียวอย่าไปกินน้ำเย็น ก็คือ เคล็ดลับง่ายๆ ปฏิบัติง่ายๆ ก่อนที่เราจะ มาคุยกันเรื่องเหรียญนะฮะ เหรียญนี้ก็เป็น เหรียญของหลวงปู่พรหมมาเขมจาโร แห่งวัดสวนหินผานางคอย อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบล เหรียญนี้สร้างขึ้นโดยบริษัทแท็กเตอร์กรุงไทย กรุงไทยแท็กเตอร์ จัดสร้างขึ้น ใน วาระ อายุหลวงปู่ครบ 93 ปี เป็นเหรียญปั๊มที่ทำได้สวยงามมาก พูดความเป็นมาของหลวงปู่หลวงปู่ก็ท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ทางแถบภาคอีสาน พอสมควร เพราะว่าบุญบารมีของท่านน่ะ แผ่ไพศาล อยู่แถบละแวกนั้น ท่านเป็นพระที่ไปบวชอยู่ที่สปป.ลาว แต่โดยกำเนิดท่านเป็นคนอุบลจังหวัดอุบล อุปัชฌาย์ที่บวชให้ท่านก็คือ หลวงปู่ลุน แห่งนครจำปาสัก ท่าน อยู่ปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่ลุน จนหลวงปู่ลุน มรณภาพ ท่านก็ได้ไปอยู่กับ พระฤาษีท่านก็ได้อยู่ ท่านชอบปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าในเขา เดินทางปฏิบัติธรรมไป เขตละแวกนั้น ทั้งพม่า ทั้งกัมพูชา ทั้งเวียดนาม ทั้งทิเบต ท่านไปมาหมด ปฏิบัติธรรม อยู่ที่ ฝั่งลาว ฝั่งสปป.ลาว ตั้ง 45 ปี คิดดูนานไม่นาน ครึ่งหนึ่งของชีวิตคน หลวงปู่ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ ที่มีบุญบารมีเยอะ หลวงปู่ หลังจากที่ท่านปฏิบัติ ธรรมอยู่ฝั่งสปป.ลาว ท่านก็ได้กลับมาที่ฝั่งไทย มาตั้งถิ่นฐาน อยู่ที่ วัดสวนหินผานางคอย ท่านก็ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็มีเยอะ วัตถุมงคลของท่านก็มีหลากหลาย รูปแบบ ที่ ประชาชนให้ความเคารพ แต่วันนี้ผมมี อยู่เหรียญเดียว ผมมีของท่านอยู่เหรียญเดียว คือเหรียญนี้ ก็เลยเอานำมาให้เพื่อนๆ ได้ดูไปพร้อมกัน เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะ เก็บไว้บูชา เพื่อความเป็นสิริมงคล หลวงปู่ ท่านเป็นพระที่มีเมตตา เป็นพระอริยสงฆ์ ฉายาของท่านก็คือเทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำโขง ท่านมีอายุตั้ง105 ปี คิดดู วิชาท่านน่ะ แก่กล้าเข้มขัง ก็อยากให้เพื่อนๆที่สนใจ เก็บไว้บูชา หาไว้บูชานะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่แพงเท่าไหร่ยังพอ หาได้ พุทธคุณพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้าน เก็บไว้ บูชาเพื่อเป็นสิริมงคล ครับผม ต่อไป องค์นี้ก็คือ หลวงพ่อสด แห่งวัดปากน้ำ หรือท่านมีอีกชื่อหนึ่งก็คือ พระมงคลเทพมุนี ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ ระดับต้นๆของเมืองไทย เป็นพระปฏิบัติ เป็นพระอรหันต์อีกองค์หนึ่งเหมือนกัน สำหรับหลวงปู่สด ลูกศิษย์ลูกหามีทั่วประเทศมีทั้งคนต่างชาติ ที่นับถือท่าน โดยเฉพาะวัตถุมงคลของท่าน ที่เป็นพระผง รุ่น1ถึงรุ่น3นี่ ลูกศิษย์ลูกหาต่าง อยากได้มาครอบครอง โดยเฉพาะรุ่นหนึ่งนี้ราคาเล่นหากันเนี่ย เป็นหลักแสนหลักล้าน ส่วนเหรียญของท่านก็ มีราคาแพงเช่นกัน แต่อย่างเรา คงหาอย่างนั้นไม่ได้ด้วยบุญบารมีของท่าน ราคาหลักร้อย พุทธคุณของท่านก็ หลักล้านเหมือนกัน เหรียญนี้ก็ผลิตขึ้นเนื่องในวาระ อายุของหลวงปู่ครบ100 ปี แต่ท่าน มรณภาพอายุ 75 ปี หลวงปู่ ท่านก็ เป็นพระปฏิบัติกรรมฐานเหมือนกันถึงท่านจะอยู่ในเมืองแต่ท่านก็เป็นสายกรรมฐานระดับต้นๆซึ่งมี พระกรรมฐานสายอีสานเนี่ย ก็เข้ามาเรียนวิชากับท่านเยอะอยู่พอสมควร หลวงพ่อชาวัดหนองป่าพงก็เคยมาเรียนกับท่าน เพราะว่าท่านมีวิชา กรรมฐานที่เขาเรียกว่าวิชาธรรมกาย เป็นวิชา ที่สุดยอดของหลวงปู่ เพราะฉะนั้น ท่านจึงมีลูกศิษย์ลูกหา มากมายทั่วประเทศและต่างประเทศ สำหรับเหรียญนี้ก็ ผมก็มีเหรียญเดียวเหมือนกัน สำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่มีก็ หาเก็บไว้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลได้นะครับ มาเหรียญต่อไป เหรียญที่3เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวง ปู่ทิม เกจิอาจารย์อีกองค์หนึ่ง แห่ง อยุธยา หลวงปู่ทิมท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ระดับต้นๆอีกองค์หนึ่งของจังหวัดอยุธยา ที่มีชื่อเสียง เอ่ยชื่อขึ้นมาก็ มีคนรู้จัก เหรียญของท่านก็เป็นเหรียญที่ออกในปี 40 เป็นเหรียญอาร์มทรงอาร์ม เหรียญปั๊ม สวยงาม เรื่องคมนี้ไม่ต้องบอกเลย คมมากๆ น่าเก็บสะสม สำหรับ เพื่อนๆที่ยังไม่มีนะครับ แล้วก็มาอีกเหรียญหนึ่ง อันนี้คือ เหรียญหลวงพ่อแพร เหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง นี่ก็เป็น พระอริยสงฆ์อีกองค์หนึ่ง เป็นพระอรหันต์เลยแหละหลวงพ่อแพรเนี่ย วัตถุมงคลของท่านก็ มากมายหลายรุ่นนับไม่ถ้วน ที่ได้รับความนิยม จากลูกศิษย์ลูกหา จนท่านได้รับฉายาว่า เทพเจ้าลุ่มแม่น้ำน้อย นี่แหละก็คือหลวงพ่อแพรเนี่ย เหรียญนี้ก็คือเหรียญนำโชคนำชัย ซึ่งข้างหลังเป็น หนุมาน เป็นหนุมาน เพื่อนๆท่านใด ที่อยากจะได้หามาบูชาก็ รีบเก็บหาไว้บูชานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล เหรียญแต่ละเหรียญที่ผมนำมาให้ดูวันนี้มีแต่เหรียญแบบเป็นพระแท้ที่ดูง่ายๆ มีแต่คมๆ เหรียญแท้เหรียญปั๊ม น่าเก็บสะสมน่าเก็บสะสมมากๆเลย สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ มีความชื่นชอบพระเครื่อง ก็น่าเก็บสะสมไว้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล คลิปนี้ก็ อยากจะฝากเพื่อนๆ ไว้ แค่นี้นะครับ ก็คือ ขอบคุณสำหรับ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ ดูคลิปผม ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับยังมือใหม่อยู่นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถือว่า แลกเปลี่ยนความรู้ ไปด้วยกัน